ไปเห็นคลิปพี่จุมจุมจุมทำบิบิยอนรมควัน
เขาชื่อจิมจิ่มจิ้มเว้ยก็ไปหาจนเจอ
มาลองดูกันว่าสูตรของพี่จุมจุมจุมผิงจะให้กี่คะแนน
บิบิมยอนลมควันเพิ่มเนื้อด้วยการใช้อกไก่ลมควัน
ได้แล้วอกไก่ลมควัน
อินเดียสไตล์
ลวกเส้นไปพอประมาณ
ลวกเส้นพอประมาณผิงเห็นพี่จุมจุมจุมเขาใช้บิบิโกรามยอนรสไก่ลมควันเกาหลีใส่ลงไปเลยสองห่อเออรอแป๊บนึง
อย่าให้สุกมาก
อย่าให้สุกมาก
ตักขึ้นเอามาคลุก
ใส่ซอสลงไปเลยช่ำๆว้าวลมควันคือชัดมาก
เครื่องเคียงซื้อหรือทำเองก็ได้ง่ายๆ
เครื่องเคียงซื้อหรือทำเองก็ได้ง่ายๆเอามาผัดกับน้ำอุ้ย
เอามาผัดกับน้ำมันงา
แตงกวาเขาก็ต้องผัดเหรอวะ
ใส่ผักให้เหมือนพี่จุ่มจุ่มจุ่มเป๊ะๆโคตรน่ากินใส่ไก่กรอบลงไปอกไก่ลมควัน
แล้วก็ครีมชีส burn ไฟเพิ่มอีกนิดนึง
เบิร์นไฟนิดนึง
สุดท้ายเป็นไข่ดาว
สุดท้ายโปะไข่ดาวผสมให้เข้ากันทำไมการกินบิบิมมยอนของพี่จุ่มจุ่มจุ่มมันแบบอลังการขนาดนี้เนี่ย อืมหอมกลิ่นลมควันมากอ่ะ อืมอันนี้คือรสชาติโคตรเกาหลีอ่ะ ใครอยากลองทำหาซื้อได้ที่ห้างแถวบ้านหรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ของ บี บี โก ก็ได้นะทุกคน อยากให้ทุกคนไปลองเมนูนี้พี่จุ่มจุ่มจุ่มเอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม